มาแล้วครับพี่น้อง แก้ว เอ้ย บ่แม่น ขวด ขวด 10 บาท สั่งมาสามแพ็ค บรรจุกล่องมาอย่างดี ดีงามสวยมาก ที่สั่งๆ มานั่นห่อผ้าพวกเนี้ย ห่อมาแล้วก็บุบๆ เบี้ยวๆ บ่ค่อยดี ห่อมาหนาขนาดใดมันก็บุบ แต่นี่ใส่ลังมาแบบนี้ก็สิสั่งตลอดไป <laughs> ถ้าใส่ลังมาแบบนี้ขวดมันสิสมบูรณ์งาม เปิดเบิ่งพี่น้อง พามาเปิดเบิ่ง นี่ 10 บาท สวยงามพี่น้อง สวยงามอยู่ เนี่ย ขนาด ขวดละ 10 บาท พอดี พอดี ขวดใหญ่หลายก็ว่ากินบ่เบิด ลูกค้าก็ได้ 220 ซีซี พี่น้อง สวยงาม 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 ขวดก็หนา สวยงาม หนาดี ก็บ่หนาปานใด ก็มีความบางอยู่ แต่ว่าสภาพสมบูรณ์สวยดี บ่บุบบ่เบี้ยว มีก็สิมีนิดๆ หน่อยๆ มันบุบก็นิดๆ หน่อยๆ เอาเหล็กดันเข้าไปแล้วก็ดันออกมา นิดๆ หน่อยๆ ดีกว่าขวดทรงป่องอ้อยอยู่พี่น้อง ถ้าดีก็จะใช้นี่ล่ะต่อไป มื้อนี้ก็พามาชมขวดใหม่พี่น้อง ขวด 10 บาท เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับขวด 20 นี่ เปรียบเทียบกับขวด 20 พี่น้อง ขวดยาว 20 นี่10 บาท อันนี้ 20 เดี๋ยวจะลองกรอกให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง 10 บาท 10 บาท 20 ประมาณครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละเนาะ สวยงามพี่น้อง บรรจุเต็มเลย นี่ก็เต็มข้อ เต็มข้อ นี่แหละพี่น้อง เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเบิ่งนี่ นี่ 10 บาท นี่ 20 อันนี้ก็เพิ่งบีบใหม่ๆ คั้นใหม่ๆ นี่ สดๆ 20 บาทก็เหลือแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้เบิ่งขวด 20 พี่น้อง มันบ่งาม มันบ่งาม เขาผลิตมาบ่งาม บิดๆ เบี้ยวๆ ก้นก็บ่เสมอ ขวด 20 บาท บ่ค่อยงามพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้ใช้ดีก็ เดี๋ยวจะสั่งรุ่นนี้ล่ะมา ขวด 20 กับขวด 10 บาท นี่ปิดก็ง่าย บรรจุก็ง่าย คลิปนี้ก็พามาชมส่ำนี้พี่น้อง มาชมขวดใหม่ ใช้ขวดใหม่แล้ว ลูกค้าต้องการขวดละ 10 บาท พอดีกิน ขวด 20 มันหลายๆ กินบ่เบิด <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทองจันทร์แชนแนลให้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ